สวัสดีครับ นี่ครับ ส่งมาจากหจก.ที่ตะกั่วป่าพังงานะครับ ก็ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวกันเลยนะครับ ว่าของในกล่องนี้คืออะไร ออกมาแล้วครับ ขนาด2 ปอนด์ เป็นขวานขนาด2 ปอนด์ 2 ปอนด์หรือ ประมาณ900 กรัม ออกมาแล้วครับ hultafors นี่เป็นขวาน hultafors นะครับ ด้าม hickory นะครับ หัวขนาดน่าจะ3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่ง ไม่รู้ว่าซองจะใส่ได้หรือเปล่า โอ้หมดสิทธิ์ครับ เคลือบมา ตอนนี้ยังไม่ใช้ก็เลย ยังไม่แกะนะครับ ขวานขนาด900 กรัมนะครับหัว900 กรัม Made in Sweden Handmade ขวานผลิตมือครับ by ฮอมบรูคสวีเดน ครับเจองานไม่เนียนมาแล้วครับ ไม้ฮิคอรี่ หรือประเภทไม้สักนะครับฝีมือ สู้ช่างไทยไม่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ได้แกะหัวขวานออกมาแล้วนะครับ คมก็ค่อนข้าง หวาน คมใช้ได้ครับ